สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมก่อนหน้านี้นะครับตัวขาตั้ง OMBRA ได้ออกซีรีส์ Travel 2 มาแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่น้อยหน้าฝั่งสายวิดีโอมาแล้วนะครับ OMBRA Video 2 หลักๆ มีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างหลักๆเลยครับความต่างคือขนาดเมื่อหดสั้นสุดตัวนี้จะอยู่ที่ 49 เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้กลางสูงสุดนะครับได้ที่ 150 เซนติเมตรความสูงเท่าเดิมเลยหลักๆเนี่ยคือความเล็กที่เล็กกว่าเดิมแล้วก็หลายๆจุดที่อัปเกรดมากขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับต่างคือปรับระดับรุ่นเดิมจะปรับได้แค่ 3 ระดับขาจะเป็น 3 ระดับนี้ตัวนี้จะปรับได้ 4 ระดับนะครับแล้วก็ตัว clip on ตรงนี้กดง่ายกว่าเดิมนะเทียบกับรุ่นแรกตัวนี้ปลดออกได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผมตัวขานะครับมีขนาดแกนขาตรงนี้รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 2 จะใหญ่ขึ้นง่ายๆมาลักษณะเขาเรียกเล็กแต่อ้วนป้อมแข็งแรงแล้วเขาเรียกว่าปรับได้สูงกว่าด้วยเพราะตัวนี้ปรับได้ 4 ระดับตัวนี้ปรับได้แค่ 3 ระดับ center column ยังหมุนปรับขึ้นได้เหมือนเดิมนะสำหรับขาวิดีโอหลายๆคนเนี่ยใช้ขาวิดีโอคืออยากได้แบบที่ปรับ center column ได้เพราะเวลาปรับขึ้นปรับลงเนี่ยมันจะปรับได้ง่ายนะครับนี่มานั่งดูรายละเอียดจุดอย่างที่บอกว่ามันต่างอะไรกันอีกหัวบอลครับเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับตัวหัวบอลตัวนี้เทียบกับรุ่นแรกหัวเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยวัสดุเป็นพลาสติกรุ่น 2 เป็นพลาสติกเหมือนกันแต่ดูแข็งแรงกว่าเดิมนะ ดูเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับหลายๆจุดทำมาดูดีขึ้นเช่นตัวแกนโยกตรงนี้ถ้าถามผมนะดูดีกว่าตัวแรกตัวแรกเนี่ยมันจะแบบเขาเรียกเล็กๆจับไม่ถนัดตัวเนี้ยใหญ่ขึ้นจับได้ง่ายขึ้นนะครับผมตัวหัวแพนนะครับการปรับหนืดปรับอะไรต่างๆเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเดิมนะจังหวะดีจังหวะอะไรเนี่ยดูดีขึ้นรุ่นแรกเลยวิดีโอที่ไม่ชอบเลยที่ผมไม่ชอบเลยนะคือไอตัวนี้แหละครับตัวเพจตัวล็อกตัวเนี้ยไอระบบล็อกเพจแบบเนี้ยของรุ่นแรกเป็นแบบบีบรุ่นเนี้ยเป็นแบบบีบเหมือนกันแต่ผมว่ามันบีบได้ง่ายกว่า เนี่ยหมุนนิดเดียวมันล็อกละ รุ่นแรกเนี่ยเวลาใส่เวลาบีบเนี่ยคุณต้องหมุนหมุนเยอะกว่ามันจะบีบเข้าไปล็อก รุ่นนี้เวลาปรับง่ายครับปรับเนี่ยแกนปรับตรงเนี้ยจะใหญ่ขึ้นนะครับตัวเดิมเนี่ยเวลาปรับหนืดเนี่ยจะอยู่แค่เนี้ยเป็นเงี้ยงเงี้ยเล็กๆตัวเนี้ย จับได้ง่ายขึ้นถนัดมือขึ้นนะครับแต่จุดที่มันแตกต่างเลยกับรุ่นแรกเลยคือรุ่นแรกเนี่ยสามารถสลับตัวเขาเรียกไอ้ตัวยอตัวนี้ได้สลับฝั่งได้ตัวนี้สลับไม่ได้นะก็คืออยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวส่วนการแพนนะครับการแพนตัวเนี้ยจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับปรับมือได้เหมือนกันรุ่นนี้ก็จะปรับได้เหมือนกันนะครับผมหัวบอลเนี่ยไม่มีอะไรมากตัวเพจนะครับตัวเพจเป็นเพจ Arca แต่ปรับเขาเรียกปรับ balance ได้สายวิดีโอก็จะรู้ว่าปรับ balance หน้าหลังตรงนี้ได้นะครับผมวัสดุเป็นโลหะรุ่นแรกเป็นพลาสติกนะตัวนี้เป็นโลหะแข็งแรงแข็งแรงกว่าเดิมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยรุ่นนี้วัสดุเอาถ้าถามผมเอาแค่หัวบอลนะตัวนี้ดูดีกว่านะครับการหนืดการอะไรดีกว่าเยอะนะครับผมต่อมาครับมาดูที่ตัวขาอย่างที่บอกครับตัวนี้ปรับ center column ขึ้นได้นะครับปรับขึ้นได้โดยการปรับเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น twist บิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้รุ่นแรกจะเป็นแบบคลิปอย่างนี้ แล้วกด การรับน้ำหนักนะครับ หัวบอลนะครับ ตัวแรกเนี่ยรับได้ที่ 1 กิโลรุ่นนี้รับได้ที่ 3 กิโลกรัมนะครับผมตัวขานะครับจะเหมือนตัว OMBRA 2 Travel เลยคือรับได้ 10 โลนะ ซึ่งตัวเนี้ย ถอดหัวบอลออกได้ ถ้าใครต้องการรับน้ำหนักได้มากกว่านี้นะครับ อยากได้หัวบอลที่รับน้ำหนักมากกว่านี้อาจจะไปซื้อพวกตัวหัวที่ใหญ่กว่านี้มาใส่ได้ จุดอีกนึงต่อมาครับ ตัวนี้จริงๆสายวิดีโออาจจะไม่ได้ใช้กันนะ คือมันสามารถกลับ center column ได้ แต่สายวิดีโอคงจะไม่กลับ center column นะ ถ้าถามผมคงไม่แบบ flip แล้วถ่าย pan วิดีโอน่าจะไม่ได้ใช้กันแต่จริงๆมันจะเหมือนตัว OMBRA ตัว Travel เลย สามารถ flip center column ได้ด้วยนะครับผม ตัวขานะครับยังมีหัวจิกทรายเหมือนเดิม ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยดูที่ขาเนี่ยตัวนี้จะใหญ่กว่าเยอะเลย ถ้าเทียบกันนะครับ เทียบกับตัวแรกตัว 2 ใหญ่กว่าเยอะนะครับ วัสดุจับแล้วดูแน่นกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ในเซ็ตให้หัวจับมือถือมาเหมือนเดิมตัวนี้ให้หัวจับสมาร์ทโฟนมาให้ด้วยนะ เหมือนกันเป๊ะเลย คือหลักๆแล้วเนี่ยเป๊กมันเนี่ยเหมือนกับ OMBRA ตัว Travel เลย แตกต่างกันที่ตัวหัวบอลก็คือหัวตัวนี้เป็นหัว pan วิดีโอถ้าใครที่เป็นสายวิดีโอเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยก็จะแบบใช้งานได้ง่ายกว่าเวลา tilt pan เพราะเวลาใช้หัวบอลเนี่ยมันไม่สามารถปรับเขาเรียกระดับการหนืดได้นะครับตัวหัววิดีโอก็จะปรับได้ ใครที่เป็นสายวิดีโอแล้วแบบต้องการขา travel เล็กๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือตัวน้ำหนักตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1.35 กิโลกรัมก็ถือว่าเบามากสำหรับขาวิดีโอ ใครที่ต้องการขาวิดีโอเบาๆน้ำหนักไม่ถึงโลครึ่งนะเจ้าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดที่เล็กพาง่ายนะครับผมอีกเรื่องครับตรงนี้อัปเกรดอย่างที่บอกใส่ Magic Arm ได้แล้ว สายวิดีโอเนี่ยยิ่งจำเป็นเลย Travel ผมว่าไอ้รู Magic Arm ไม่ค่อยเห็นนะ สายวิดีโอจะเห็นเลยเพราะบางคนเนี่ยต่อกล้องเสร็จปุ๊บต้องการมอนิเตอร์เอา Magic Arm มาต่อแล้วก็ต่อจออย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยได้ใช้งานแน่นอนนะครับผมตรงเนี้ยถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนสาย production วิดีโอที่ต้องการขาตั้งเล็กๆพกพาง่ายๆนะครับเจ้าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว OMBRA Video 2 ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Ulanzi Thailand Create for Creator.